ก็ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับแมนยูที่ ดูเหมือนเกมจะไม่มีอะไรอะมันเพิ่งจะมีอะไรตอนในช่วง 20 นาทีสุดท้ายที่แมนยูมันเริ่มจะตั้งรับแล้ว แล้วมันก็แบบปล่อยให้เวสต์แฮมมันบุกใส่เดียวไอ้ผมก็ลุ้นชิบหายเลยนะ แมตช์นี้ครับไม่มีแอนโทนีนะแล้วก็ ลินเดเลิฟนะที่เจ็บไปนะครับไม่รู้เจ็บจริงเจ็บปลอมอะแอนโทนีอาจจะเจ็บไปแต่ก็คือเจ็บนะครับแล้วเอาอีเลนก้ามา ซึ่ง ทางปีกขวานี่ ทางเทนฮากใช้อีเลนก้านะครับไม่ได้ใช้ซานโชนะ ซานโชนะครับผมว่ามันไม่น่าจะเร็วเท่าอีเลนก้านะแต่ว่าเรื่องทักษะ skill การจ่ายบอลอะไรพวกนี้ผมว่ามันน่าจะดูดีกว่านะครับอีเลนก้ามันมีดีแค่ขยันนะ สำหรับผมนะครับแต่ว่าอ่ะ แล้วมันก็เร็วกว่าซานโชอยู่นะครับโดยให้แรดฟอร์ดยืนเป็นปีกซ้ายโดนโดหน้าเป้าครับโอ้ line up แบบนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจนะสำหรับผมก็คือดูอึ้งอยู่พอสมควร นะครับ อ่ะ เกมนี้ มันเป็นเกมถ้าเกิดใครดูภาษากายนะครับใครที่ดู บอล โดยเฉพาะกับทีมที่คุณเชียร์มาเยอะนี่คุณก็จะรู้เลยว่า แมตช์นี้นี่มัน ยังไงล่ะ มันค่อนข้างที่จะ ดูออกว่าเกมมันจะเป็นยังไงก็คืออย่างสมมุติแมตช์เจอซิตี้อย่างเงี้ยตอนที่ผมดูครับผมรู้เลยโอ้ยแม่งแพ้ซิตี้แน่เลยเพราะว่าบรรยากาศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ซึ่งแมตช์เวสต์แฮมเนี่ยครับผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันจะเป็นแบบเนิบๆก็คือตอนเริ่มเกมนะตอนที่วินาทีแรกที่เขี่ยลูกเลยผมคิดว่าเอ้ยเกมนี้มันจะต้องเป็นเกมแบบเนิบๆก็คือไม่หวือหวา และก็ไม่กดดันจนเกินไปมันเป็นเกมแบบโต๊ะตรงแบบเรียบๆอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยสำหรับ ใครหลายๆคนซึ่งมันก็ดูน่าเบื่อจริงๆนะครับบอกไว้เลยเกมนี้นี่ ฟอร์มการเล่นของนักเตะครับผมชอบทุกคนเลยยกเว้นอีแลงก้าคนเดียว ที่ชอบส่วนตัวนะครับจะมี มาร์ติเนส จะมี ดาโลสองตัวนี้ชอบเป็นพิเศษ ตัวอื่นนี่ก็งันๆครับ อ่ะรูปเกมก็คือแมนยูบุกใส่ ครับแต่ก็จะมีช่วงบางช่วงที่เวสต์แฮมมันบุกใส่ด้วยนะในครึ่งแรกก็คือแมนยูผัดกันบุกครับแมนยูบุกประมาณ25นาทีและช่วง10นาทีเวสต์แฮมมันก็บุกใส่ จนกระทั่งแมนยูมาได้ลูก ขึ้นนำจากการเปิดของอีริกเซนนะครับซึ่งอันนี้ผมชมดาโล่เลยนะดาโล่บอก คาซิมิโร่ใช่ไหมไม่ต้องเข้ามากูไม่ทุ่มให้มึงหรอกมันเริ่มมาจากลูกทุ่มกูไม่ทุ่มให้มึงเสร็จปุ๊บทุ่มให้อีริกเซนอีริกเซนจ่ายต่อ ใช่ไหมแล้วก็ให้แรดฟอร์ด บ่งเข้าไปแบบโอ้โหซึ่ง วินาทีนี้ผมมั่นใจได้เลยว่าแมตช์นี้แรดฟอร์ดมันจะต้องยิงสักอย่างน้อยหนึ่งลูกอะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหมือนกับไปแย่งซีนพิโดยิงใช่ไหม แล้วผมก็คิดว่าแรดฟอร์ดมันน่าจะยิงได้อย่างน้อยหนึ่งลูกแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาจากลูกโหม่งนะแบบโอ้ตุ้มเลยแบบหายสวยมากครับจบครึ่งแรกนำ 1-0 พอมาครึ่งหลังแมนยูเริ่มจะแบบ เหมือนกับเริ่มผ่อนเกม นะครับจนกระทั่ง เอาอิลังกาออกส่งเฟร็ดลงมาเอ้ยไม่ใช่ส่งเฟร็ดมาส่ง ใครนะแม็กโทมิเนลงมา แล้วคราวนี้น่ะเหมือนกับว่า พอส่งแม็กโทมิเนลงมาแล้วนะครับ คิดว่า เอาแค่นี้จริงเหรอพี่แบบจบแค่นี้เลยเหรอ ก็คือถ้าส่งแม็กโทมิเนลงมาเนี่ยก็คือแบบผมว่ายังไงซะแมนยูมันไม่เอาต่อแล้วอ่ะลูกเดียวพอ ฟอร์มที่น่าผิดหวังนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้ ทีมผมนี่คาเซมิโร่ดูน่าผิดหวัง คือช่วงแรกดีแต่ว่าช่วงหลังๆไม่รู้แกเหนื่อยหรืออะไรครับรู้สึกเสียบอลบ่อย จ่ายบอลพลาดติดบ่อยนะครับสำหรับคาเซมิโร่อันนี้ผมรู้สึกว่าคาเซมิโร่ช่วงหลังๆนี่ช่วงท้ายๆเกมนี่ดูจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับ ดูจะไม่ค่อยแบบ หวือหวาเท่าไหร่มันจะไปเด่นตรงมาร์ติเนสกับไอ้ดาโล่สองตัวนี้บอกไว้เลยโคตรโหดและ DKR นี่ก็โชว์ super save มากแต่ว่านอกจาก super save แล้วมึงเปิดบอลแต่ละทีวางยาวนี่ไม่เคยได้ลุ้นเหี้ยอะไรเลยนะแต่ก็อย่างนั้นก็เซฟเก่ง ชม DKR เลยนะครับ แต่ว่าถึงแม้มันจะเปิดบอลเหี้ยไปหน่อยก็ตาม ว่ากันตรงนี้นะ แล้วก็เอาอีลิกเซนออกส่งเฟสลงมาใช่ไหม โอ้โห เกมนี้ รับรอง <laughs> ผมรู้ได้เลยว่าแมนยูนี่มันจะต้องโดนล่อเป้ายันท้ายเกมแน่แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นดีโดนล่อเป้าไปจนเสียแหล่ไม่เสียแหล่อยู่แล้ว ผมสารภาพว่าผมคิดนะว่าแมนยูนี่กูว่าไม่น่ารอดแน่เลยว่ะเผลอโดน 1-1 ไปไปมาๆเฮ้ยรอดเฉย ต้องชมใครไม่ชมครับต้องชมมาร์ติเนสกับดาโล่ไอ้สองตัวนี้แหละผมไม่รู้จะให้ใครเป็น man of the match เอง ดีนะครับแต่ว่า ให้เท่ากันก็แล้วกันแต่ว่ามาร์ติเนสอาจจะเหลื่อมนิดนึงให้มาร์ติเนสเป็น man of the match นะครับแต่ที่จริงชอบทั้งคู่ระหว่างมาร์ติเนสกับดาโล่อะชอบทั้งคู่เลยนะครับ แมตช์นี้โรนัลโดเป็นยังไงผมถือว่าน่าประทับใจพอสมควรนะถ้าเกิดว่าไม่นับโรนัลโดเป็นบทบาทหน้าเป้ายิงจบสกอร์ผมว่าบทบาทโรนัลโดในวันนี้นี่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับผมโอ้ด้านภาษากายนักเตะดิโอ้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าง ไอตอนอะไรวะแรดฟอร์ดมา แย่งพี่โดยิงใช่ไหมแบบตวัดมาถ้าเกิดเป็นพี่โดแต่ก่อนก็อาจจะมีโวยบ้างแต่ครั้งนี้เรายิ้มแย้มแจ่มใสแบบเอามึงยิงเหรอโอเคประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นภาษากายที่ดีนะครับสำหรับทีมแมนยู นะดีขึ้นเรื่อยๆครับแมนยูแต่เสียดายแอนโทนีไม่อยู่ถ้าเกิดแอนโทนีอยู่นะครับผมบอกไปเลยว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหบันเทิงกว่านี้ครับแมนยู ไม่ใช่แบบมากดดันท้ายเกมอย่างนี้นะอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ